มันยังไม่มีคอนเทนต์อะทุกคน ถ้าแม่น Facebook ก็ยังสิแบบว่าเชิญทำคลิป Reels เนาะ โฆษณาใน stream เนาะ เพจ Facebook ผ่านแล้วเดะ บัดนี้ก็เลยเบี่ยงเบนความสนใจมาเบิ่งทางช่อง YouTube เดะ ที่จริงแล้ว YouTube นี่ทำนานกว่านะทุกคน เฮ็ดโดนกว่า เฮ็ดตั้งโดนแล้ว แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดจริงจังอะนะ เปิดช่องไว้แล้วก็ แล้วก็บ่ได้ บ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ลงอะนะ โดนโดนลงเทื่อ ก็ ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมา บ่รู้ว่าเพิ่นติดตามโดยวิธีใด แต่ว่าหลังๆนี่หลังจากที่ทำโฆษณาใน stream ผ่านของ Facebook เนาะ ก็เลยมาหันมาดู YouTube ว่า เออ มันก็น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับ ให้กับเราเนาะ เพราะว่าช่อง YouTube ก็มีโฆษณาเหมือนกันนี่ล่ะ บัดนี้สิมาเบิ่งเกณฑ์การผ่านโฆษณาของ YouTube เด้อบัดนี้ พอมาเบิ่งแล้ว ผู้ติดตามต้องครบพันคน ทุกคน แต่ว่าโฆษณา stream ผู้ติดตาม Facebook ห้าพัน แต่เราสามารถไปเพิ่มเพื่อนได้ เพิ่มเพื่อนก็กลายเป็นผู้ติดตาม แต่ YouTube นี่บ่รู้สิไปเพิ่มวิธีใด แต่ว่ามีคนแนะนำว่าให้เฮ็ดคลิปสั้น เออ ก็แม่น เพิ่มเพื่อนอีหลี คือยอดผู้ติดตาม สี่ร้อย นี่มานานมากแล้วนะทุกคน แต่ว่าหลังจากที่มาเฮ็ดคลิปสั้นเนี่ย ลงใน Shorts เนี่ย คลิปสั้นนี่นะทุกคน ใช้ระยะเวลาประมาณ สอง สัปดาห์ ยังบ่เต็ม สอง สัปดาห์ดีซ้ำ เพิ่ม เพิ่มเพื่อนได้ สามร้อย กว่าคน ถ้า ถ้าเว้าถึงแล้วถือว่าเร็วนะ เพราะว่าทำ ทำ YouTube มานี่ทำมานานมากแล้วนะ แต่ว่าบ่กระดิกไปไสมาไสเลย แต่ว่าพอ พอมีคนแนะนำว่าให้ลง ให้ลงเป็นคลิป คลิปสั้นเนาะ คลิปสั้นแล้วก็ใส่เพลงด้วยนะทุกคน บ่คือ บ่คือของ Facebook เดะ Facebook ใส่เพลงนี่สิบ่อยาก ค่อยอยากผ่านโฆษณาเดะ แต่ว่า YouTube นี่มีคนบอกว่าให้ต้องใส่เพลงด้วย ลงคลิปสั้นด้วย ใส่เพลงด้วย จะ จะเพิ่มผู้ติดตามได้ว่าซั้นว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องทำวิดีโอลงด้วย วิดีโอ สามห้า นาทีก็ว่าไปเนาะ เดี๋ยวก็สิ ก็สิค่อยค่อยปรับ ค่อยค่อยเรียนรู้ไปนะทุกคน เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆเนาะ กำลังสร้างตัว ก็เติบโตไปด้วยกันเด้อ คอมเมนต์ไว้เด้อ เดี๋ยวจะตามกลับไปหาทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการหลงเข้ามารับชม <laughs> หรือสิตั้งใจรับชมก็เถอะ ขอบพระคุณมากนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากกดไลก์กดแชร์นำเด้อ แชร์ให้นำแหน่ แต่ว่าก็บ่มีเรื่องราวอิหยัง กดติดตามก็ได้ เอ้าทุกคน กดติดตามนี่ก็ขอบคุณมากแล้วล่ะ ติดตามแหน่เด้อ <chuckles> ติดตามแหน่ อีถิ่มอย่าปากันไปไสเด้อ <chuckles> ติดตามกันไว้ เผื่อมีเรื่องราวดี ๆ นะทุกคน เผื่อผู้ใดสนใจอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็แบบว่า อืม ทำเป็นอาชีพเสริมได้นะ หรือว่าซื้ออยู่เองจั่งซี้นะ เบิ่งทำเล เบิ่งหยัง เบิ่งฮวงจุ้ย เบิ่งหยังซี้นะ ก็สิ ก็สิมาแนะนำให้ทุกคน ให้ทุกคนได้รู้เทคนิควิธีการเนาะ เอ้า นี่ก็เป็นไลฟ์ครั้งแรกเนาะ ไลฟ์ครั้งแรก ทดสอบไลฟ์เบิ่งว่ามันจะไลฟ์ได้บ่ เคยไลฟ์แต่ทางเฟซบุ๊กเนาะ YouTube บ่เคยไลฟ์ นี่คือการไลฟ์ครั้งแรก แล้วเบิ่งว่า ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ไลฟ์ครั้งแรก ก็ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลก์กดแชร์นะคะ เอา รัก ๆ รักทุกคน แล้วค่อยมาเจอกันใหม่อีกเนาะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชม ขอบพระคุณทุกไลก์ ทุกแชร์ ทุก Subscribe ขอบพระคุณมากนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน เดี๋ยวสิหาเรื่องราวมาเว้าสู่ฟังอีก <chuckles> เอาบาดนี้ สิจบไลฟ์เฮ็ดจั่งใดบาดเนี่ย หม้องใดน้อ หม้องออกจากไลฟ์ อ้า อยากหัวเด้บัดนี้ ปิดบ่เป็นทุกคน กดไลค์เป็นอยู่แต่ว่าปิดไลฟ์บ่เป็นเด้อบัดนี้ทุกคน รัก ๆ นะคะ เอ๊ จั่งใด